หากพูดถึงดินแดนที่ตั้งอยู่บนเทือกเขาหิมาลัย หลายคนอาจนึกถึงยอดเขาเอเวอเรสต์อันยิ่งใหญ่ แต่เบื้องหลังภูเขาที่สูงที่สุดในโลก ยังมีประเทศหนึ่งที่มีประวัติศาสตร์เข้มข้นไม่แพ้ความสูงของภูเขาเหล่านั้น ที่เต็มไปด้วยสงคราม การปฏิวัติ และไฟแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยังไม่สิ้นสุด นี่คือเรื่องราวของเนปาล ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 18 หุบเขา Kathmandu ไม่ได้เป็นประเทศเดียวอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน แต่เต็มไปด้วยนครรัฐเล็กๆ เช่น Kathmandu พักตาปูน และลลิตปูน แต่ละนครต่างแข่งขันกันเพื่อความรุ่งเรือง ทั้งในด้านการค้า ศิลปวัฒนธรรม และศาสนา ในขณะเดียวกัน มีผู้นำคนหนึ่งที่มองเห็นว่า หากบ้านเมืองยังคงไร้เอกภาพ ดินแดนแห่งนี้จะตกเป็นเป้าของมหาอำนาจภายนอก ไม่ช้าก็เร็ว เขาคือ กษัตริย์ปฤทวีนารายันชา แห่งนครกอขา ด้วยกองทัพกอขาที่แข็งแกร่ง ปฤทวีนารายันชา ค่อยๆทำสงครามรวมดินแดน จนในที่สุดสามารถโค่นนครรัฐทั้งหลาย และก่อตั้งราชอาณาจักรเนปาลขึ้น ในปีคริสตศักราช 1768 ถือเป็นจุดเริ่มต้นของชาติเนปาลอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตาม การเกิดขึ้นของราชอาณาจักรเนปาลไม่ได้หมายถึงความสงบสุข ด้วยที่ตั้งอยู่ระหว่างสองมหาอำนาจใหญ่ คือจีนและอินเดีย ซึ่งขณะนั้นอินเดียอยู่ภายใต้จักรวรรดิอังกฤษ เนปาลจึงต้องเผชิญแรงกดดันจากทั้งสองด้าน ในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 เกิดสงครามอังกฤษเนปาล หรือที่เรียกว่าสงครามคุรุขา แม้ทหารของเนปาลจะสู้รบอย่างกล้าหาญจนสร้างชื่อเสียงไปทั่วโลก แต่สุดท้ายราชอาณาจักรเนปาลก็ต้องพ่ายแพ้ และลงนามในสนธิสัญญาซูกาวาลี ยอมยกดินแดนบางส่วนให้จักรวรรดิอังกฤษ รวมถึงแคว้นสำคัญอย่างสิกขิม คูมาวัน และคุนฤควาลี ตั้งแต่นั้นเนปาลจึงกลายเป็นรัฐกันชนระหว่างจีนกับอินเดียของอังกฤษ แม้จะไม่เคยตกเป็นอาณานิคมเต็มรูปแบบ แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้แรงกดดันของมหาอำนาจตลอดเวลา ภายในประเทศ อำนาจไม่ได้อยู่ในมือของกษัตริย์เพียงผู้เดียว หากตกไปอยู่ในมือของตระกูลขุนนางผู้ทรงอิทธิพลอย่างรานา ที่กุมตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสืบต่อกันเป็นเวลามากกว่า100 ปี จนถูกเรียกว่ายุครานา ซึ่งทำให้เนปาลปิดประเทศ ไม่เปิดรับความเปลี่ยนแปลงจากโลกภายนอก และเป็นหนึ่งในยุคที่ประชาชนถูกกดขี่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ หลังจากที่ตระกูลรานาครองอำนาจแบบเบ็ดเสร็จยาวนานกว่าศตวรรษ ประชาชนก็เริ่มทนไม่ไหวกับการกดขี่และการปิดประเทศ เนปาลแทบจะตัดขาดจากโลกภายนอก เศรษฐกิจและการศึกษาล้าหลัง เมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านอย่างอินเดีย ในปีคริสตศักราช 1951 คือจุดเปลี่ยนสำคัญ เมื่อเกิดการปฏิวัติประชาชนครั้งแรก ร่วมกับแรงกดดันจากอินเดียที่เพิ่งได้รับเอกราชทำให้ระบบรานาถูกโค่นล้มลง เนปาลเปิดประตูเข้าสู่ยุคประชาธิปไตยสมัยใหม่ อย่างไรก็ตาม ประชาธิปไตยที่เพิ่งเกิดขึ้นยังไม่มั่นคง เพราะแม้จะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ สภา และพรรคการเมือง แต่พระมหากษัตริย์ยังคงทรงอำนาจสูงสุด เหมือนมีประชาธิปไตยเพียงเปลือกนอก ในทศวรรษต่อมา เนปาลเต็มไปด้วยการแย่งชิงอำนาจระหว่างพรรคการเมือง รัฐบาลถูกเปลี่ยนบ่อยครั้ง และในปี 1960 กษัตริย์เนปาลตัดสินใจยึดอำนาจคืน ยุบพรรคการเมืองทั้งหมด และจัดตั้งระบบการปกครองแบบปัญจยัต system ซึ่งเป็นระบอบกึ่งเผด็จการที่กษัตริย์แต่งตั้งตัวแทน แทนการเลือกตั้งจริง ตลอดหลายสิบปี เนปาลจึงเหมือนติดอยู่ระหว่างสองโลก คือภายนอกเป็นประเทศที่มีรัฐสภาและระบบการเมือง แต่ภายในยังอยู่ภายใต้อำนาจของราชวงศ์และกองทัพ ยิ่งไปกว่านั้น ด้วยที่ตั้งอยู่ระหว่างอินเดียและจีน เนปาลจึงต้องดำเนินนโยบายอย่างระมัดระวัง โดยเฉพาะจากฝั่งอินเดียที่มีอิทธิพล ทั้งด้านเศรษฐกิจและการเมือง ขณะที่จีนก็พยายามเข้ามามีบทบาทมากขึ้น โดยเฉพาะหลังการผนวกทิเบตในปี 1950 ทั้งหมดนี้ทำให้เนปาลยังคงวนเวียนอยู่กับความไม่มั่นคง ทั้งจากภายในประเทศและแรงกดดันจากภายนอก ปูทางไปสู่ความขัดแย้งครั้งใหญ่ในยุคถัดไป
ความเหลื่อมล้ำและการกดขี่ทำให้กลุ่มคอมมิวนิสต์เมาอิสต์หยิบอาวุธขึ้นต่อสู้ พวกเขาอ้างว่าต้องการสร้างสาธารณรัฐประชาชนที่ปราศจากความอยุติธรรม กลายเป็นสงครามกลางเมืองเต็มรูปแบบที่ลากยาวกว่า 10 ปี การสู้รบครั้งนี้ทำให้ผู้คนกว่า 13,000 คนเสียชีวิต ความรุนแรงกระจายไปทั่วประเทศ ชนบทถูกควบคุมโดยกลุ่มกบฏ ส่วนเมืองใหญ่ยังอยู่ในการปกครองของรัฐบาล ท่ามกลางสงครามที่ยืดเยื้อ ในปี 2001 ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด โศกนาฏกรรมราชวงศ์เนปาล ในคืนวันที่ 1 มิถุนายน 2001 เจ้าชายดิเพนดราผู้เป็นรัชทายาท เกิดมีปัญหาภายในครอบครัวและความขัดแย้งเรื่องการแต่งงาน ก่อนจะใช้ปืนกราดยิงใส่กษัตริย์บิเรนรา พระราชินีไอศวัญญา และพระบรมวงศานุวงศ์รวม 9 พระองค์ ก่อนที่ดิเพนราจะยิงตัวเองและเสียชีวิตในอีก 3 วันถัดมา เหตุการณ์ครั้งนั้นสั่นสะเทือนไปทั่วโลก และทำให้ศรัทธาที่ชาวเนปาลมีต่อสถาบันกษัตริย์ เสื่อมลงอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้น บัลลังก์ตกไปอยู่ในมือของกษัตริย์กยาเนียนทรา ผู้ซึ่งถูกมองว่าไม่ได้ใกล้ชิดกับประชาชน เท่ากษัตริย์องค์ก่อน ทั้งหมดนี้ยิ่งผลักดันให้พลังประชาชน และกลุ่มกบฏเมาอิสต์มีแรงสนับสนุนมากขึ้น และกำลังมุ่งหน้าไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เนปาล ในปี 2006 เกิดการปฏิวัติประชาชน ประชาชนหลายแสนคนพากันออกมาชุมนุมทั่วประเทศ พวกเขาเรียกร้องให้กษัตริย์ยุติอำนาจ และคืนสิทธิการปกครองให้ประชาชน แรงกดดันมหาศาล บีบให้กษัตริย์กยาเนนคราต้องยอมสละอำนาจทางการเมือง และเปิดทางให้กลุ่มกบฏเมาอิสต์เข้าสู่กระบวนการทางการเมืองอย่างเป็นทางการ ในที่สุดเพียง 2 ปีต่อมา ประเทศเนปาลก็ตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ เนปาลประกาศยกเลิกสถาบันกษัตริย์ที่ดำรงอยู่มายาวนานกว่า 240 ปี เปลี่ยนผ่านสู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยอย่างเป็นทางการ ประชาชนเนปาลต่างเชื่อว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของอนาคตใหม่ ที่จะนำพาประเทศออกจากความขัดแย้งและความล้าหลัง แต่ความเป็นจริงกลับไม่เช่นนั้น แม้ราชวงศ์สิ้นสุด การเมืองเนปาลก็ยังไร้เสถียรภาพ การแบ่งขั้ว การทุจริต และความไม่ไว้วางใจต่อข้อตกลงสันติภาพกับกลุ่มเมาอิสต์ การกำเนิดสาธารณรัฐเนปาลในปี 2008 จึงเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ครั้งใหม่ ไม่ใช่บทสรุปของปัญหา ปี 2015 เนปาลประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ถูกคาดหวังว่าจะเป็นรากฐานแห่งความมั่นคง และประชาธิปไตยสมัยใหม่ โดยมีการกำหนดให้เนปาลเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยแบบสหพันธรัฐ อย่างเป็นทางการ แต่ความหวังกลับต้องเจอกับอุปสรรคทันที ไม่กี่เดือนก่อนหน้านั้น เนปาลเพิ่งเผชิญแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่ฆ่าชีวิตผู้คนเกือบ 9,000 คนทำให้รัฐบาลใหม่ต้องเริ่มต้นท่ามกลางวิกฤต เศรษฐกิจของประเทศยังคงพึ่งพาการท่องเที่ยวและแรงงานที่เดินทางไปทำงานต่างประเทศ ขณะที่การลงทุนในประเทศและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอย่างล่าช้า การคอร์รัปชันและการบริหารที่ผิดพลาดกลายเป็นปัญหาสะสม ในสายตาประชาชน รัฐบาลเนปาลจึงถูกมองว่าไร้ประสิทธิภาพ ทั้งหมดนี้ค่อยๆ สร้างความไม่พอใจให้กับประชาชน โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ ที่เริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับอนาคตของประเทศ และกลายเป็นแรงผลักดันสำคัญที่นำไปสู่การประท้วงครั้งใหญ่ในปี 2025 รัฐบาลเนปาลสั่งแบนโซเชียลมีเดียหลายแพลตฟอร์ม ทั้ง Facebook Instagram WhatsApp และ X หรือ Twitter โดยอ้างว่าบริษัทเหล่านี้ไม่ได้จดทะเบียนตามกฎหมายเนปาล แต่สำหรับคนรุ่นใหม่ นี่คือการปิดกั้นเสรีภาพโดยตรง และนั่นเองที่จุดประกายให้การประท้วงเกิดขึ้นทั่วเมืองหลวง ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้าสลายการชุมนุม มีการใช้กระสุนจริง ส่งผลให้ผู้ประท้วงเสียชีวิต เหตุการณ์ยิ่งทำให้การชุมนุมบานปลายและรุนแรงขึ้นกว่าเดิม กลุ่มผู้ประท้วงบางส่วนบุกเผาอาคารรัฐสภา และบ้านพักนักการเมืองจนมีผู้เสียชีวิต กองทัพเข้าควบคุมพื้นที่ และประกาศเคอร์ฟิวทั่วเมืองหลวง แรงกดดันมหาศาล บีบให้นายกรัฐมนตรีต้องลาออก และมีการแต่งตั้งนางสุชีลาคากี อดีตประธานศาลฎีกา ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเฉพาะกาล พร้อมคำมั่นว่าจะจัดการเลือกตั้งใหม่ภายใน 6 เดือน แต่ความเสียหายก็เกิดขึ้นแล้ว เศรษฐกิจเนปาล โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยว ได้รับผลกระทบอย่างหนัก เนปาลเคยผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาแล้วหลายครั้ง จากการรวมชาติ สู่สงครามกลางเมือง จากการล้มราชวงศ์จนกลายเป็นสาธารณรัฐใหม่ และในวันนี้การประท้วงครั้งใหญ่ของคนรุ่นใหม่กำลังเป็นบทเรียนในประวัติศาสตร์เนปาล คำถามคือ พลังของประชาชน โดยเฉพาะ Gen Z จะพาประเทศนี้สู่การเปลี่ยนแปลงได้จริงหรือไม่ หรือเนปาลจะยังคงติดอยู่ในวงจรความไม่มั่นคงทางการเมืองดั่งเช่นในอดีต
TimeShot History เล่าเรื่องใหญ่ของโลกในเวลาไม่กี่นาที กดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวแบบนี้ในตอนต่อไปนะครับ